สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่หมอมาวัดศรีอุทุมพรจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ทางนี้เป็นด้านหน้าเข้าไปนะคะเลี้ยวเข้าไปเลยจะมีที่จอดรถอยู่นะคะ ประมาณนี้วันนี้แม่หมอมาวันเสาร์คนน่าจะเยอะนิดนึงนะคะเพราะเห็นรถตู้เยอะเลยนะคะแล้วก็เดินเข้าไปด้านในได้เลยค่ะอันนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากได้ดอกไม้วนเป็นพวงมาลัยวนอะไรแบบนี้ค่ะก็ซื้อมาจากด้านนอกได้เลยนะคะอันนี้แม่หมอซื้อมาจาก มีร้านขายพวงมาลัยอยู่เลยสี่แยกไฟแดงมาค่ะหลายร้านอยู่เหมือนกันเนาะเดินเข้ามาได้เลยสวยมากค่ะ อันนี้ใครอยากจะมาขอพรหลวงพ่อจ้อยนะคะเชิญที่จังหวัดนครสวรรค์ได้เลยนะคะวัดศรีอุทุมพรนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ วัดใหญ่มากแล้วก็มีบวชชีพราหมณ์ได้ด้วยนะคะถ้าใครสนใจนะคะมาบวชได้เลยเช่นเดียวกันเป็นห้องส่วนตัวนอนได้ไม่เกิน3คนนะคะเป็นห้องพัดลมนะคะถอดรองเท้านะคะก่อนขึ้นไปนะคะ แล้วก็เดินขึ้นไปได้เลยนะคะอันนี้เป็นบันไดด้านหน้านะคะ คนเยอะนิดนึงนะคะแต่ถ้าวันจันทร์ถึงศุกร์ก็ไม่ค่อยมีคนนะคะถ้าใครจะเลี่ยงคนเยอะๆก็มาจันทร์ถึงศุกร์แล้วกันเนาะด้านนี้เป็นด้านหน้านะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านหน้านะคะก็คือเดินเข้ามาได้เลยมีดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้นะคะ จุดด้านหน้าได้เลยนะคะ มีแม่หมอเอาหนังสือสวดมนต์มาทำบุญนะคะ หลวงตาบอกให้เอาวางไว้ตรงนี้นะคะก็เอาวางไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็หยอดตู้บริจาคหยิบธูปเทียนดอกไม้มาได้เลยนะคะมีบทสวดค่ะตรงนี้นะคะ ด้านนี้จะเป็นทางขึ้นไปนะคะ วันนี้แม่หมอแบบแต่งตัวไม่เรียบร้อยก็ขออภัยลูกดวงทุกคนด้วยนะคะใส่เสื้อคลุมแล้วเนาะไม่ต้องดราม่านะคะเบาๆประมาณนี้นะคะตรงนี้เป็นด้านบนขึ้นไปนะคะแต่เดี๋ยวเรามาจุด ธูปจุดเทียนนะคะ ไหว้หลวงพ่อกันก่อนนะคะอ่ะเสร็จแล้วก็เดินขึ้นไปได้เลยนะคะตรงนี้นะคะจะมีที่เสี่ยงเซยมซีเราก็เดิน มาแปะทองนะคะอันนี้เป็น รอบๆบนโบสถ์นะคะตรงนี้แม่หมอก็ขออนุญาตแปะทองก่อนเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่นั่ง ขอพรมาบนเรื่องอะไรกันก็จะมีรายละเอียดบอกเอาไว้นะคะว่าควรถวายอะไรยังไงบ้างนะคะ เป็นลิเกหรือเป็นพวงมาลัย19พวงอะไรประมาณนี้นะคะก็ เป็นพวงมาลัยเบาๆก่อนละกันนะคะ <laughs> วันนี้แม่หมอยังไม่ได้ สำเร็จในเรื่องอะไรมาไหว้ท่านเฉยๆก็เอาพวงมาลัยปกติมาละกันเนาะประมาณนี้ค่ะแล้วก็แขวนไว้ได้เลยนะคะใครอยากบนบานศาลกล่าวอะไรนะคะก็ขอได้เลยโดยรวมแล้วน่าจะ ทุกเรื่องนะคะการเงินการงานความรักสุขภาพอะไรแบบนี้ค่ะจากที่แม่หมอ สำรวจมาแล้วก็สอบถามกับแม่ชีที่วัดนะคะตรงนี้ก็เอาหัวไปจิ้มกับท่านนะคะแล้วก็อธิษฐานจิตได้เลยนะคะว่าเราอยากให้ท่านช่วยอะไรบนเรื่องอะไรถ้าสำเร็จเราจะมาถวายอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะตรงนี้เป็นกุฏิเจ้าอาวาสนะคะแม่หมอก็ขึ้นมาไหว้นะคะแล้วก็มาให้ท่านเจิมหัวนิดนึงนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นอีกโบสถ์หนึ่งเป็นข้างหน้านะคะตรงนี้สวยมากตรงนี้ต้อง ใส่กระโปรงยาวกางเกงขายาวนะคะต้องแต่งกายให้สุภาพด้วยนะคะลูกดวงแล้วก็ถอดรองเท้าด้านหน้านะคะแล้วก็เดินเข้าไปได้เลยนะคะ ข้างในสวยมากเลยค่ะขออภัยกล้องเอียงนะคะถอดรองเท้าอยู่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะข้างในสวยมากเดินเข้าไปได้เลยจะมีดอกไม้ ด้านข้างด้วยนะคะแต่ว่าแม่หมอไหว้จากด้านบนมาแล้วตรงนี้เราก็มาไหว้ก่อนเฉยๆนะคะตรงนี้สวยมากแนะนำให้ทุกคนแวะเข้ามาด้านนี้นิดนึงนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็น ข้างหน้านะคะรอบๆเลยนะคะ วันนี้อาจจะแต่งตัวไม่เรียบร้อยนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะแล้วก็เดินเข้ามาข้างๆนะคะแดดร้อนมาก โอเคตามนี้นะคะตรงนี้เป็นด้านข้างเนาะประมาณนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นด้านบนนะคะของโบสถ์นะคะที่ต่อจากตึกด้านล่างตะกี้นะคะก็เดินขึ้นมาได้เลยเช่นเดียวกันนะคะเดินขึ้นมาเลยนะคะด้านบนก็สวยมากแต่ว่าพื้นบนโบสถ์นะคะร้อนนิดนึงอันนี้แม่หมอแอบกลัวนกพิราบ <laughs> แอบกลัวนกพิราบนิดนึงนะคะแล้วก็ร้อนด้วยนะคะแม่หมอเป็นคนกลัวนกพิราบปกติจะไม่บอกคลิปไหนแต่คลิปนี้แบบลกลักก็ต้องบอกนิดนึงนะคะอันนี้ด้านบนสวยมากนะคะแบบนี้ค่ะแม่ชีบอกเข้ามาเลยเข้ามาเลย ข้างในสวยมากโยมแต่ว่าแต่งตัวไม่ค่อยเรียบร้อยอะค่ะก็เลยไม่ได้เข้าไปนะคะประมาณนี้ค่ะด้านบนเนาะประมาณนี้นะคะ กำลังจะบูรณะใหม่นะคะ ตรงนี้ก็มาเขียน แผ่นเนาะบริจาคอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ตรงนี้ ด้านล่างจบแล้ว